ว่าชิต้าเชย
ตั้ม
ตอนนี้พวกเราก็เล่นเหนื่อยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมาพักกินข้าวกันค่ะ ที่ร้านสเต็กซิกเนเจอร์นะคะ ร้านนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ มีน้ำยาบ้วนปากเป็นที่ระลึกให้ด้วยนะ เป็นขวดเล็กๆนะคะ
ไม่ใช่ที่ระลึกลูกให้พ่นปากตอนกินเสร็จ อาหารมาแล้วอันแรกของใครเอ่ย
ไหนอะ
ของ
ของหนู
โอเค
ของหนูกับพี่บ้า
เดี๋ยวพี่เขามาเสิร์ฟอีกแล้ว
นี่สบายพี่พี
ดูก่อน
อ้าว เอาสองแก้ว
ขอบคุณค่ะ
ขออีกแก้วหนึ่งได้ป้ากินข้าวเดี๋ยวป้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ของพี่มาก
อย่าเอาอีกไว้
แก้วนี้
เดี๋ยวเรา
พี่วากินก่อนเลยเหรอพี่วาไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
ถ้วย
เอาจาน
น้องมีถ้วยเล็กไหมครับ น้องมีถ้วยเล็กเดี๋ยวแบ่ง
ร้อนจีเลยอ่ะ
ใช่ก็ต้องรอคนอื่นก่อนไง
เร็วน้องจะได้กินข้าว อ้าวจับมือนึงจับ
ไม่มีบัตรสมาชิก
วีว่าหิวใช่ไหมคะ ใช่โอ้อ้ามเป่าด้วยนะคะลูก อ้ามเก่งจังเลย
อือหือ
อ้าม
เขียนทำไมเรา
ร้อนเหรอ อะไร เผ็ด ผักโอ้นิดเดียวเองวีว่าเก่งแล้วผักนิดเดียวเอาทิชชู่เช็ดค่ะ
อร่อยอร่อย ผักสลัด
หิวไงอร่อย เอาทิชชู่เช็ด
ทุกอย่างก็อร่อย หิวอะไรอะไรก็อร่อยไปหมด
โอ้โห ตุยตุยเลย
ไม่ได้น้องกินเนี่ย
หิวมากแน่นอนเลย
ก็ไม่ดูไม่ดู
ปาก
อืมเก่งค่ะเก่งแล้วเป็น เอาแต่แก้วจะแตก ระวังหวานเสียว
วางตรงนี้
เดี๋ยวแต่
อ้าม โอ้โห
คนเริ่มเยอะแล้วเข้ามาเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากๆ
เอาน้ำยาบ้วนปากที่เราใส่กระเป๋าเอาออกมา ทำไม เขาให้เอามาบ้วนปาก ไม่ได้ กัดบ้วนปาก พี่อายุเนี่ย
ไม่เอา
คุณลืมปาก
พี่วาจะกินได้เหรอ
เผ็ดอ่ะ
พี่วาจะกินได้เหรอ
นี่เบคอนเครื่องเคียงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ขอหน่อยเดียว
อ๋อนี่ของพี่วาวขนมปังขนมปังมันต้องตรงนู้น
แก้เผ็ด ฟ้าหั่นไปแล้วชิ้นตรงไม่ต้องเอาสลับไปนี่เอาก็ได้
เอาเบคอนให้น้อง
ดีนะหนึ่งไม่เทใส่ตัว
พี่ว่าใกล้หมดยัง
ใกล้แล้ว มีเบคอนด้วย
หิวแล้วสิพี่วาวเพิ่งได้ใช่ไหม นี่ของคุณแม่
เผ็ดเนี่ยรีวิวเผ็ด
นี่พี่ว่าจะหมดแล้ว
กินไหมล่ะเอาอื่นไหมล่ะ
เอากินไม่ได้ใช่ไหมคะ
เผ็ด
ทำไมคะ
หน้าแดงเลย
ทำไมกินข้าวแล้วร้องไห้คะ
เผ็ด
อยากกินเหมือนป๊าป๊าแต่สุดท้ายกินไม่ได้เดี๋ยวสั่งใหม่นะคะ
ทำไม
กิน
พี่วา
ตอนนี้พวกเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางต่อค่ะ
เพื่อนนายยืมตัว ให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตะปูปูพัดตอนค่ะบ๊ายบาย